ผลงานในบ้านดีก็จริงครับ แต่วันนี้ต้องมาเล่นในถ้วยที่มันใหญ่เวทีที่มันกว้างกว่าเดิมครับ อย่างยูโรป้าลีกวันนี้ถ้าแข็งแกร่งไม่จริง เตรียมตัวแพ้คาบ้านได้เลยครับ ฟุตบอลยูโรป้าลีกครับ เจ้าบ้านอย่างนั้นของริกาสครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเยือนอย่างกาลาตาซาราย คู่นี้ครับผมต้องบอกเลยว่าฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านอย่างริกาสครับในลีกโอ้โหพวกเขาทำผลงานได้ดีครับน่าประทับใจ แต่เมื่อไปเจาะสถิติจริงๆครับในรายการยูโรป้าลีกครับ2เกมที่ผ่านมาพวกเขาแพ้อาโปเอลนิโคเซียครับแพ้สเตอัวบูคาเรสต์บอกเลยว่าสถานการณ์อย่างนี้น่าเป็นห่วงจริงครับเจอทีมที่มันใหญ่กว่าเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆส่วนด้านของกาลาตาซารายครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าผลการเล่นของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไว้ใจได้ครับ5เกมทุกรายการที่พวกเขาเล่นก็คว้าชัยชนะไปได้ถึง4เกมครับเสมอไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและที่สำคัญในรายการนี้ครับล่าสุดพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านถล่มด้านของซาโลนิก้าไป3-1ครับบอกเลยว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจ